ขณะนี้ สิบเจ็ด เก้า บ้านสวน ต้นข่า กะเพราป่าที่ขึ้นเอง งามคัก บรรยากาศ มะม่วง แตกยอด สวยงาม แตกยอด อยู่นะ ไปดิ ต้น ซิลเวอร์โอ๊ก หักแล้วแตกออกมาใหม่อีก สามปี ต้นกล้วยฝั่งทิศตะวันตกของบ้านบังแดด อันนี้ต้นไม้ฝั่งทิศตะวันตกบังแดด โอ้โหกะเพราเนี่ยสุดยอดเลยกะเพรา ขึ้นเองนี่มันงามจริงๆ ดูสิต้นอย่างสูงเลย ป๊าดกะเพรางาม อ้อมมา หน้าบ้านหน่อย ไม้กวาดวางก่อน <coughs> สาเหตุที่ปลูกเฟื่องฟ้า เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้อยู่บ้านปลูกอะไรมันก็ตายหมดแต่ก่อนบ้ากุหลาบ ซื้อดอกกุหลาบมาปลูกเต็มทุกสายพันธุ์ตายเรียบต้นละเป็นพันก็ซื้อ แต่ที่ได้ดีคือเฟื่องฟ้า สวยงาม ทน หน้าแล้งก็จะสวย เนี่ยเห็นไหม ใครว่าปลูกเฟื่องฟ้าหน้าบ้านไม่ดีแต่เรา จะปลูก เพราะเราชอบมันเพิ่มสีสันให้ตัวบ้าน เนี่ย เดี๋ยวเอา ใหม่มาค้ำขึ้นซะแล้วผูกซะแล้วกะ ขึ้นงามสันว่าสีสดใสขนาดเนี้ย เฟื่องฟ้า กำลังจะขึ้นบนต้น ม่วงสาลีละปีนขึ้นไปละ ปีนไปเลย ต้นม่วงสาลีก็แตกชมพูสาลีก็แตกดี เนี่ยปลูกได้แต่ต้นไม้หน้าแล้ง หน้าต้นไม้แรงๆอันนี้ก็เหมือนจะตายเลย ม่วงสาลี ก็ไม่ตายแตกยอดอยู่แต่อีโตนแท้ เนี่ย ต้องซื้ออะไรที่ทนแล้งเนี่ย พวกเฟื่องฟ้าเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดแต่ง เอาให้มันขึ้นสูงๆตัดแต่ง มันยังดีนะมันเพิ่มสีสันให้ตัวบ้านน่ะ ไม่อย่างนั้นน่ะแห้งแล้ง เนี่ย ตัดข้างล่างออกให้มันขึ้นข้างบนสูงๆดีจะตาย ส่วนนี้กระเจี๊ยบ โอ้โห กระเจี๊ยบแห้ง ยายก็ไม่เก็บเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ พันธุ์กระเจี๊ยบ พันธุ์พื้นเมืองคนชาวเหนือ ป๊าด เนี่ย ลวกกินอร่อยมาก แต่ยังว่าแหละบ้านไม่มีใครอยู่ เนี่ย ได้พันธุ์นะเนี่ย ได้เมล็ดพันธุ์ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไว้อยู่ ต้นกระเจี๊ยบ หน้าแล้ง หน้าแล้งมันก็จะได้แบบนี้บรรยากาศ แต่ก็เย็นๆอยู่นะ ลมพัดดีอยู่ เนี่ย ก็โอเคอยู่นะ ไม่ถึงกับเงียบ มีเพื่อนบ้านอยู่เด้ คู่หมาใคร